ครับสวัสดีครับ FC นะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับขอขอบคุณบริษัทวาวลีนะครับผู้ผลิตสารหล่อลื่นคุณภาพระดับโลกนะครับด้วยความสำเร็จกว่า 150 ปีนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนในการทำช่อง YouTube ช่างซ่อมรถมืออาชีพเพื่อแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆสู่สังคมผู้ใช้รถนะครับมีพี่ๆน้องๆถามมานะครับ ในเรื่องของปัญหารถนะครับสาเหตุที่น้ำดันออกหม้อพักแต่ไม่ดูดกลับเข้าหม้อน้ำคืออะไรคะ แต่ความร้อนก็ยังไม่ขึ้นหนูต้องแก้ไขที่จุดไหน ก่อนหน้านี้หนูก็ไปเปลี่ยนหม้อน้ำและก็ฝาหม้อน้ำมาแล้ว ซึ่งหมดไปเยอะนะครับนี่คือคำถามของน้องท่านหนึ่งนะครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะตอบเป็นคลิปนะครับอธิบายหรือ แนะนำนะครับ ให้เป็น ความ เข้าใจนะครับแล้วก็ แบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้นะครับซึ่ง ถ้าถามผมนะครับคือสาเหตุเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเกิดจากการรั่วนะครับแต่เราก็ต้องไปดูนะครับว่ามันรั่วจากจุดไหนแบบไหนยังไงนะครับผมเข้าใจว่าเครื่องตัวนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมไปเปิด ใน <coughs> เรื่องของเพจขายรถมานะครับผมก็เอา ภาพมาให้เราเห็นนะครับ Honda City นะครับปี 2010 นะครับหรือเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ มีปัญหาในเรื่องของ น้ำไม่ดูดกลับหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ผมก็ วิเคราะห์ไปที่ว่ามันต้องรั่วตรงไหนสักจุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราต้องไปหาจุดรั่วนะครับคือน้องเนี่ยเขาไปเปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วนะครับเปลี่ยน ฝาหม้อน้ำมาแล้วนะครับแล้วก็ ต้องไปหาจุดรั่วนะครับเช่น เราต้องไปหานะคราบน้ำนะครับว่าลักษณะ อาจจะเอาคราบน้ำเป็น นี่นะครับคราบน้ำยาหม้อน้ำนะครับสีแดงนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วแต่นะครับน้ำยาหม้อน้ำสีอะไรนะครับตรงนี้นะครับตรงอาจจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับที่เราอาจจะหาปัญหาหาจุดได้นะครับ เราก็ต้องไปดูนะครับบริเวณรอบๆเครื่องนะครับว่า มันจะเกิดจากจุดไหนยังไงนะครับรอบๆเครื่องนะครับบริเวณท่อน้ำบริเวณแป๊บน้ำนะครับมีการเสื่อมไหมมีการผุไหมนะครับ รอยต่อระหว่างเนี่ยครับท่อน้ำรอยต่อนะครับระหว่างท่อยางน้ำกับ ท่อเหล็ก ซึ่งเป็นแป๊บน้ำนะครับบริเวณรอบๆเครื่องนะครับ หลายๆจุดนะครับเราก็ต้องไปหาดูนะครับว่ามันน่าจะเกิดจาก จุดไหนแบบไหนยังไงนะครับซึ่ง นี่นะครับเป็นท่อน้ำนะครับ Honda City นะครับที่ช่างท่านหนึ่ง ถอดออกมานะครับเพราะว่ามันมีรอยผุรอยรั่วนะครับระหว่าง รอยต่อแป๊บ นะครับรอยต่อท่อน้ำนะครับซึ่ง ลักษณะนี้เนี่ยมันจะทำให้บริเวณ รูนะครับรูน้ำต่างๆนานาเนี่ย เกิดการผุแล้วก็รั่วออกมานะครับซึ่งเป็นรูรั่วได้นะครับแล้วก็นี่นะครับบริเวณหัวมันจะเป็นมีโอริงนะครับโอริงยาวนะครับก่อนที่จะสวมเข้าไปในเสื้อสูบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับโอริงตัวนี้ก็สำคัญนะครับโอริงพวกนี้นะครับโอริงตามบริเวณคอน้ำเนี่ยสำคัญนะครับจังหวะเวลาซึมเวลารั่วเนี่ยเวลาใช้ไปนานประมาณ10 ปีนะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นพวกท่อน้ำแล้วก็ท่อยางนะครับซึ่งเสียบเข้ามาในหัวนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ เราต้องไปดูนะครับว่าเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับก็ต้องไปไล่เช็คดูนะครับในวิธีของ ความเป็นช่างนะครับก็จะ ค่อยๆไล่เช็คนะครับแล้วก็นี่ครับตาปลานะครับซึ่งหางปลานะครับบริเวณตัวปล่อยถ่ายน้ำทิ้งตัวนี้ถ้าหมุนไม่แน่นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของโอริงนะครับ สีดำๆนะครับถ้าเราจะเห็นนะครับถ้าโอริงตัวนี้รั่วปุ๊บเนี่ยมันก็จะอากาศ เข้าได้นะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ ทำไมน้ำไม่ดูดกลับหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ก็ต้องไปหานะครับว่าเป็นในเรื่องของ รั่วตรงไหนยังไงนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะ ได้เห็นได้รู้นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับตัวนี้ก็ตัวถ่ายน้ำนะครับบริเวณข้างเครื่องสูบ ถ้าเคยถ่ายน้ำแล้วเนี่ยถ้าขันน็อตไม่แน่นนะครับ ตัวนี้ก็รั่วได้นะครับ นี่นะครับจุดรั่วนะครับตอนนี้ต้องไล่นะครับช่าง แต่ละท่านเนี่ยก็ต้องไล่นะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอไล่ไปผมเข้าใจว่าเจอนะครับเจอนะครับนี่นะครับเราก็จะเห็นนะครับบางทีเราก็จะ ต้องสังเกตนะครับรอยน้ำนะครับสี เขียวๆสีแดงๆนะครับแล้วแต่น้ำยาหม้อน้ำนะครับเราว่าเราจะใส่สีอะไรนะครับต้องสังเกตนะครับ ลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยสังเกตปุ๊บเนี่ยเราก็จะไล่ตามรอยรั่วได้นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย พอเราไล่เจอรอยรั่วปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า ผมเข้าใจนะครับว่าเป็น ในเรื่องของ จุดรอยรั่วจุดใดจุดหนึ่งนะครับในบริเวณระบบน้ำ ไม่ว่าจะเป็น ข้างๆเสื้อสูบมีตาน้ำนะครับตาน้ำเราจะเห็นนะครับ1ตัว2ตัวนะครับมีตาน้ำข้างๆเสื้อสูบนะครับ คันนี้ก็คือตาน้ำเนี่ยผุนะครับแล้วก็ค่อยๆไหลนะครับเราจะเห็น ทางของน้ำเนี่ยไหลมานะครับเป็นตาน้ำนะครับซึ่ง หลายครั้งนะครับนี่ครับตาน้ำชัดๆเลยนะครับเห็นรอยผุรอยรั่วนี่เขาชี้ลูกศรให้เห็นนะครับผมไปเอา ภาพจากเพจหนึ่งมานะครับแล้วก็ เขาจะชี้ให้เห็นนะครับว่าลูกศรสีแดงเนี่ย ชี้ไปที่ตาน้ำมันผุนะครับ ลักษณะนี้หายากนะครับถอดออกมาแล้วมองเห็นง่ายแต่เวลาถ้าอยู่ในเครื่องแล้วเนี่ยบางทีมองไม่เห็นนะครับต้องใช้ไฟฉายนะครับสว่างๆแล้วส่งเข้าไป นะครับ ก็ต้องไปหานะครับต้องแนะนำน้องนะครับ ต้องหาให้เจอนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเสีย สตังค์อีกเยอะนะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหมประเก็นฝาสูบ โกงหรือ ฝาสูบโกงหรือประเก็นฝาสูบไหมเนี่ย ประเก็นฝาสูบรั่วเนี่ยเป็นไปได้ไหม ในกรณีของน้องเนี่ยความร้อนยังไม่ทันขึ้นนะครับ ผมก็เข้าใจว่ามันจะเป็นลักษณะแค่นี้เองนะครับรอยรั่วเฉยๆนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยถ้าประเก็นฝาสูบ รั่วหรือแตกนะครับ ก็จะอาจจะมีโอกาสน้ำจะดันเยอะนะครับ ดันเยอะนะครับ น้ำอาจจะดันเข้ามาเยอะที่หม้อน้ำแล้วความร้อนน่าจะขึ้นนะครับ วิ่งประมาณสัก20-30 กิโลเนี่ยความร้อนก็น่าจะขึ้นแล้วล่ะพูดถึงถ้าเป็นประเก็นฝาสูบ ไหม้ประเก็นฝาสูบแตกประเก็นฝาสูบรั่วนะครับ หรือไม่ฝาสูบโกลงเนี่ยวิ่งประมาณสัก10 กิโลเนี่ยความร้อนเห็นความร้อนเลยขึ้นแล้วนะครับ แต่นี่ไม่ขึ้นนะครับ เข้าใจว่าเป็นแค่ รอยรั่วนะครับ นี่ต้องไปหานะครับว่ารอยรั่วตรงนี้มันเกิดจากจุดไหน อย่างไรนะครับ ต้องไปหาดูนะครับ ซึ่ง ก็ไม่ยากนะครับ หาดูไม่ยากนะครับเดี๋ยวพอหลังจากที่เราส่องไฟฉายรอบๆเครื่องปุ๊บเนี่ยผมว่าเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำแป๊บน้ำนะครับ ที่น้ำผ่านนะครับ ไม่ว่าจะจุดไหนแล้วแต่เนี่ย หรือไม่ไอ้ข้อต่อระหว่างแป๊บน้ำกับ ท่อน้ำท่อเหล็กต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ผมว่าเจอนะครับ หรือไม่ก็ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำอาจจะรั่วก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าแน่ใจและมั่นใจว่าหารอบๆเครื่องไม่เจอแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูที่ประเก็นฝาสูบ นะครับประเก็นฝาสูบเนี่ยอาจจะมีการรั่วนะครับ แต่ประเก็นฝาสูบเนี่ยถ้ามีการรั่วเนี่ยรถต้องเคยด็อกมาก่อน ต้องเคยความร้อนขึ้นสูงๆมาก่อน นะครับ อย่างน้อยก็ประมาณสักครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า ประเก็นฝาสูบเนี่ยอาจจะมีรอยแตกรอยรั่วรอยไหม้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา คือน้ำไม่ดูดกลับ เข้าหม้อน้ำนะครับหม้อพักน้ำยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับยังอยู่ระดับเดิมเลย แต่ถ้าเราเปิดฝาหม้อน้ำเช็คดูปุ๊บเนี่ยน้ำหายไปบานเลย ต้องเติมน้ำขวดเล็กๆขวดหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อาการนะครับ ก็ต้องไปไล่ดูนะครับ แต่ถ้าเป็น ถ้ารั่วรอบๆเครื่องยนต์เนี่ยก็ หลักร้อยนะครับ แล้วแต่ช่างนะครับไปหาช่างเก่งๆนะครับ แล้วก็ทำแป๊บเดียวนะครับ อาจจะรั่วจุดเดียวก็ได้นะครับ อาจจะตัดต่อเลยแล้วก็ประเภทไม่ต้องซื้ออะไรเลย แล้วตัดต่อปุ๊บก็เสียบใหม่นะครับ อาจจะรั่วที่บริเวณหัวท่อยางเล็กๆนะครับ มันแต่จะมีการรอยแตกนะครับ แล้วก็ตัดต่อประมาณสัก เซน2 เซนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปใหม่ยังได้เลยนะขันได้ขันแน่นๆนะครับ เราก็ต้องไปดูนะครับว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ ก็ตอบลักษณะนี้นะครับ ให้ความเห็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาส ไป ค้นหาปัญหานะครับ หาช่างนะครับ หาช่างเก่งๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ดูเจอแน่นอนนะครับ บริเวณรอบๆเครื่องยนต์นะครับ ค่อยๆไล่ดูนะครับ เพราะอาการที่บ่งบอกเนี่ยคือเป็นแค่น้ำไม่ดูดกลับ แต่ความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับ หม้อพักน้ำมีน้ำระดับเดิมเลยแต่พอเปิดฝาหม้อน้ำดู <laughs> หม้อน้ำเราน้ำหายนะครับประมาณสัก ขวดเล็กนะครับขวดเล็กของน้ำเปล่านะครับก็ถือว่าน้ำหายเหมือนกันนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เปิดเอานะครับหารอยรั่ว หาไม่ยากครับคือปัญหาลักษณะนี้จบง่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามนะครับขอบคุณนะครับที่ถามเข้ามานะครับ Honda City นะครับเมื่อ10 ปีที่แล้ว อย่างมากก็ประมาณสักท่อน้ำอาจจะเป็นท่อน้ำรั่วนะครับไปหาเอานะครับไม่ยากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ FC นะครับหลายๆท่านที่ถามเข้ามานะครับขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจเข้ามานะครับขอบคุณ ผู้ติดตามนะครับ ที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาดูนะครับทุกท่านนะครับในวิถีของปัญหารถยนต์นะครับก็เล่าเรื่องราวนะครับเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเกือบ30 ปีในวิถีของวงการรถยนต์นะครับตั้งแต่เริ่มศึกษานะครับแล้วก็วันนี้ก็ มาแบ่งปันนะครับมาแชร์ความรู้ให้กับพวกเรานะครับชาว FC นะครับ ช่างรถมืออาชีพนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของรถยนต์นะครับ5 ปีขึ้นนะครับก็ส่วนมากนะครับผมรออยู่นะครับรถใหม่ๆเราอาจจะไม่ได้เป็น FC กันนะครับแต่พอหลังจากนั้น5 ปีขึ้นไปปุ๊บเนี่ย รถเริ่มมีปัญหาปุ๊บเนี่ยช่องผมเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มีคุณค่ากับพวกเรานะครับผู้ใช้รถนะครับพอหลังจากเริ่มมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มต้องหาช่อง หาเรื่องราวหาความรู้หาขับหาประสบการณ์นะครับในเรื่องของวิถีของผู้ที่จะมาแบ่งปันความรู้เรื่องรถยนต์ให้พวกเราฟังนะครับ ผมว่าสำคัญนะครับสำคัญนะครับมีน้องๆ FC ท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ มีโอกาสถามเข้ามาเนี่ยแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไปเจอปัญหานะครับ ขอบคุณนะครับบริษัทวาวรีนะครับน้ำมันเครื่อง ที่ คุณภาพระดับโลกนะครับแล้วก็มีในเรื่องของจระบีมีในเรื่องของ น้ำมันเกลียนะครับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ สารหล่อลื่นนะครับที่มีคุณภาพ ระดับโลกนะครับด้วยความสำเร็จกว่า150 ปีนะครับที่ เข้ามาสนับสนุนนะครับในช่อง YouTube นะครับแล้วผมก็ จะไปตอบ ปัญหาในเรื่องของรถยนต์นะครับ ใน Facebook ช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับของวอลวรีนะครับหลายๆท่านไปเจอผมได้นะครับใน Facebook นะครับของช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นลิงก์ไว้นะครับใน วิดีโอนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็ไปเจอกันนะครับไปแอดเป็นเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บก็จะไปเจอผมที่ช่องนั้นได้เหมือนกันนะครับในวิธีของการตอบคำถามการพูดคุยเรื่องรถยนต์นะครับต่อไปในอนาคตอาจจะต้อง อยู่ตรงนั้นนานหน่อยนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ ช่วยกันนะครับรู้เรื่องราวต่างๆนานาเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะสร้าง ความรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้ใช้รถยนต์นะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับอุบัติเหตุนะครับหลายๆท่านเนี่ย ขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็ใจเย็นๆนะครับให้อภัยกันนะครับไม่โกรธกันแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ